ครับพี่น้องโอ้แล้วต้นนี้นะครับไอ้
นี่ละต้นที่มันเหลือจากโพดุล
ต้น โอ้จักปีครับนี่
ที่เขาสี่ปีแล้ว
สีเขาสี่ปี
อีกอีกเดือนอีกเดือนหนึ่ง
ปาดมันสิออกหน่วยเลยครับไอ้นี่
อีกเดือนหนึ่งนี่เขาสี่ปี ออกดอกแล้วดิ
ออกดอกแล้วบ่ครับนี่
ปีนี้ออกดอกแล้วแต่ว่าหึงบ่เอาไว้
เอาเฮาเฮ็ดจังไดครับเด็ดออกบ่ครับ
เอาเด็ดดอกเลย
โอ้อ่าเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังอีกเนี่ยครับว่าเป็นจังไดครับมาเฮ็ดผสมผสานแล้วพื้นที่เฮาก็บ่หลายแล้วก็มาแข่งมาเฮ็ดผสมผสานเหลือพื้นที่เฮ็ดนานี่น้อยกว่าเก่าแล้วความรู้สึกอ้ายตอนนี้เป็นจังไดครับ
ก็รู้สึกว่าดีดีล่ะที่ที่เฮาได้มาเฮ็ดอยู่จุดนี้ได้ก็ถือว่าเฮาดี
ดีบ่ครับ อืม
กันถ้าเฮาสิมาเฮ็ดแต่ไร่แต่นาอยู่นี่แล้วเฮาบ่มีพืชเสริมนี่ จังไดก็อยู่บ่รอดดอก
ครับ
แม่น คือเฮาต้อง ผลักเปลี่ยนมันไปเรื่อยๆหรือว่าหันเฮ็ดนาแล้วเฮาก็ต้องมีพืชเสริมอีก
ครับ
กันเฮามีหม่องยืนยูนแล้วคือปลูกกล้วยปลูกหยังซี่แหละคันมีโน่นมีโพนจังซี่แล้ว
อืม ครับ
เฮาก็บ่ได้เฮ็ดดู
ครับ
ก็คือเฮาเฮ็ดทีเดียวจังซี่ก็เฮาก็ดูแลรักษาไป
ครับ
คันผู้ใดคิดว่าอยากเฮ็ดนี่ เริ่มต้นไม่นี่เอาเลยบ่ต้องไปรอดอกคันผู้สิเฮ็ดนี่
อืม รายได้เป็นจั่งใดครับอ้าย
อันรายได้นี่ก็มาเรื่อยๆอยู่
ครับ
ถามว่าได้หลายบ่ มันก็บ่หลาย
ครับ
แต่ว่าก็ได้ไปเรื่อยๆก็มือได้มือบ่ได้
อืม ครับ
ส่วนมากมันก็สิมีมือได้ละหลายกว่ามือบ่ได้
อืม
ครับผม
โดยเฉลี่ยแม่นบ่ครับ
ครับโดยเฉลี่ยแล้วนะก็คือ
จับเงินเก็บทุกมื้อเลยบอกง่ายๆ
แมน เฉลี่ยแล้วนี่กันอยู่ระยะเดียวนี้นี่ก็สิตกอยู่ละประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยนี่แหละ
<laughs> ต่อมื้อบ่ครับ
แม่นครับผม
ป๊าดอยู่บ้านเราก็ ถือว่าดีเนาะครับเนาะเฮ็ดงานบ่บ่ถึงกับเบิดมื้อจ้อย
เอ้า บ่ คืออยากเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดคืออยากนอนก็นอนโอ้ยสำบายเออ
เอาเวลามาเก็บขายครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวสลามจะพามาเบิ่งนะครับเป็นสวนผสมผสานนะครับ อ่าของอ้ายสุดใจนะครับหรือสวนสุดใจนะครับพี่น้อง อ่าอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดหลากหลายอย่างเด้อครับพี่น้องเบิ่งแต่บักฮุงเป็นตาอ่อนซ้อนแฮงนะครับพี่น้อง งามๆนะครับก่อนอื่นนะครับบ่าวสลามจะพานะครับไปทำความรู้จักกับอ้ายกับชายเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นเป็นจังใดมาจังใดนะครับ คือได้มาเฮ็ดสวนนะครับเฮ็ดผู้เดียวนะครับ เก่งแฮงครับพี่น้องลากาสวนก็งามๆนะครับใส่เนาะอ้ายเพิ่น <laughs> อ้ายครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีครับ อ่าแนะนำตัวนะครับอ้าย
อันกับผมนี่ก็เกษตรสุดใจศรีรัตน์เล่าเด้อบ้านก็อยู่บ้านหนองบัวหาวตำบลแค้นใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละครับผม
ครับผม ครับผมอายุจักปีแล้วครับอ้าย
ตอนนี้ก็อายุก็ย่างเข้าห้าสิบห้าแล้วครับผม
ห้าสิบห้าปี
ครับผม
เว้าสู่พี่น้องเฮาฟังนะครับว่าเป็นจังไดมาจังไดครับคือได้มาเฮ็ดเป็นสวนผสมผสานครับเมื่อก่อนพื้นที่หม้องนี้เป็นหยังครับอ้าย
พื้นที่หม่องนี้ก็ตะกี้ก็เป็นที่นา
ที่นาบ่ครับ
เป็นที่นาแล้วก็มาปรับปรุงขึ้นประมาณ ปี ปีห้าเก้า
อืม
ปีห้าเก้านี่เริ่ม
ครับผม
แม่น ก็เริ่มมาเรื่อยๆแหละแต่ว่าก็ล้มลุกคลุกคลานมาแล้วก็ถึงสำเร็จแน่บ่สำเร็จแน่ถึงน้ำก็มาท่วมแน่
โอ้ ครับ โอ้น้ำท่วมคือกันบ่ครับ
แม่นแม่นช่วงปี ปีห้าเก้าวะปีปีห้าเก้าปี นี่แหละปีหก
ครับ
หกศูนย์หรือว่าหกสองนี่หกหนึ่งหกสองนี่แหละ
อืม อิหยังคือแรงบันดาลใจให้เฮ็ดมาให้เฮ็ดสวนผสมผสานมีทุกอย่างปานนี้ครับอ้าย
อันนี้ก็มันก็บ่มีแนวสิเฮ็ดเนาะหลังจากเฮาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วตะกี้ก็ ตะกี้ก็ปลูกยาบอกง่ายๆคือปลูกยากีด
อืม
ปลูกยากีดเฮาห้อยยากีดเสียบห้อยไป
อ่า
แต่ว่ามันยากโพดปลูกยากีดก็ได้
ครับ เฮ็ดซุปีซุปีหลายเลยอยากเปลี่ยนแม่นบ่ครับ
เอ้เฮ็ดสู่ปีสู่ปีไรก็เลยอยากเปลี่ยน
ครับ
ก็เลยเว้ากับแม่บ้านว่าโอ้เฮ็ดยากีดนี่บ่ไหวดอกเฮา เอาจังซี่ซะเฮามาเปลี่ยนเป็น เฮ็ดเกษตรแนวอื่นซะ
ครับ
เออก็เลยตกลงปรงใจกันบอกว่าที่แรกอะเอาเลยล่ะปีแรกก็มากลสา
ครับ
กลสาก็มาปลูก เริ่มต้นก็แม่นกล้วยละ กล้วยก้อนหมู่
อืม
ก็เริ่มตั้งแต่กล้วยนี่ก็บ่หลายๆดอกปีละปีแรกนี่สั่งมาหาเนาะ
อืมเริ่มจากน้อยๆ
เริ่มต้นตะหาเนาะครับเมื่อเริ่มต้นตะหาเนาะเออ
ครับอย่างละน้อยๆ อ่าแล้วอยู่นี่เป็นพื้นที่จักไร่ครับพื้นที่ที่ลงมือทำนี่ครับ
ประมาณ สามไร่พื้นที่นี่นี่สามไร่สามไร่ก็แบ่งออกเป็นสองสองโซนโซนหนึ่งเออโซนหนึ่งกับปลูกเขาโซนหนึ่งกับมาเฮ็ดเกษตรนี่แหละครับผม
สามไร่ อ๋อ สองโซน อ่าอ่าเดี๋ยวพาพี่น้องเฮาเลาะย่างเบิ่งนะครับว่าปลูกหยังแหน่อู้หลากหลายอย่างเลยนะครับอยู่นี่นี่ข้างหน้านี่ที่เห็นในบ่าวสลามเห็นนี่เป็นต้นอิหยังครับอ้ายครับนี่
อ่ะ ครับครับครับอ่ะ อันนี้พริกไทยครับผม
พริกไทย
พริกไทย
โอ้โห
อันนี้ สูตรทดลองสูตรทดลองเอามาลองเมืองที่แรกก็บ่คิดว่ามันสิปลูกได้ดอกพื้นที่ของเฮานี่แต่ว่าเอามาปลูกแล้วกันเฮารักษาดีๆก็สิได้อยู่
แน่นอนอีหลี โอ้ มันเลื่อยไปเองเลยนะครับเนาะมีกินปาด
ครับครับครับมันเรื่อยไปเองครับอืมแต่ว่าก็ได้ได้กินหน่วยเลยดิ
แม่นบ่ครับ
ครับได้ขายแล้ว
โอ้ให้มันขึ้นไปตามต้นไม้ธรรมชาติเลย
ปีปีที่ผ่านมาได้ขายแล้วครับผม
โอ้เบิ่งดีครับพี่น้อง เป็นพื้นที่สามไร่นะครับพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันกับช่วงรอบค่ำจักน้อยนะครับ
ครับครับ เห็น ครับผม
อ่ากำลังพอดีนะครับ แดดลมล่มตกนะครับพี่น้อง
นี่ก็ เถียงหน้าก็สิเพชรไม่อยู่ครับผมเพราะว่า
อืมครับ
ตะกี้มันก็เป็นแต่พอตาแม่เพิ่นเฮ็ดไว้
ครับผม
บัดนี้มันก็ปวกจ๋อมาเนี่ยแล้วก็เลย ก็เลยม้างลงบัดนี้ก็สิเฮ็ดใหม่
อ๋อ ครับสิบูรณะ
สิเฮ็ดใหม่สิเฮ็ดแบบมาตรฐาน
ใหม่เนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้เฮ็ดจักคนครับอยู่นี่ครับ
อันนี้ก็เฮ็ดผู้เดียวล่ะ
ผู้เดียวเลย
แม่น
ปาด ได้วิชาความรู้มาแต่ไสครับอ้าย
เริ่มต้น ก็ ต้องเจ้าของเองล่ะวิชาก็ได้
ของเจ้าของ
<laughs>
โอ้ยเบิ่งดิค่าพันหยังล่ะครับอ้ายนี่
อันนี้ก็ค่าค่าอันค่าบ้านเฮานี่แหละ
ค่าแดงบ้านเฮานี่บ่ครับ
เออค่าแดงบ้านเฮานี่แหละครับผม
โอ้ยเฮามัดไว้เฮ็ดหยังครับให้มัน
นี่ครับ อันมัดไว้บ่ให้มันเกะกะแหม ไก่พ่อได้มีเฮามีทางคันเฮาบ่มัดไว้จังซี่มันสิแตกออกมาจังซี่มันก็
อ๋อให้มันเป็นรูป ให้มันเป็นรูปทรงแม่นบ่ครับ
แม่นเนี่ยมันเป็นรูปทรงมันสิย่างยากคันเฮาเฮ็ดจังซี่แล้วมันย่างง่าย
โอ้แล้วกล้วย ครับอ้ายแล้วกล้วยพันธุ์อิหยังครับนี่มันคือมะเขือใหญ่เครือดกแกงแต่ครับอ้ายครับ
อันนี้นี่ปากช่องห้าศูนย์
ผักสองห้าศูนย์
ครับผม
ปาดสิบเดือ <laughs> สิบดีกว่าครับพี่น้อง
<laughs> อันนี้
งามแฮงอืม
กับกับพ่อได้พ่อได้กินได้ใส่น้ำมันนี่ละกล้วยก็ได้
ปาด
มีหลายพันธุ์อยู่กล้วยเฮา
โอ้ขุดสระนี่บ่ครับที่ว่าขุดสระอ้าย
แม่นแม่น
ลึกปานใดล่ะครับอ้ายนี่
อันนี้ลึกสี่เมตร
ลึกสี่เมตรโอ้น้ำเพิ่นใสแฮงครับพี่น้อง
สานี่ลึกสี่เมตร
เฮาเลี้ยงปูเลี้ยงปลาหยังอยู่บ่ครับข้างในนี่
อันบ่อนี่นี่ปล่อยปลาตะเพียนกับปลานิ่น
ปลาตะเพียนกับปลานิล
บ่อนี่ แม่น
โอ้คืออัน
อันนี้
กว้างลึกส่ำใดครับอ้าย
กว้างนี่ประมาณแปดเมตรแล้วก็ยาวนี่ยี่สิบเมตร
อืมแปดคูณยี่สิบเนาะครับเนาะ
แม่นเลิกนี่สี่เมตร
โอ้น้ำใสมีน้ำทั้งปีอยู่บ่ครับอ้ายนี่
แม่นน้ำทั้งปีเลยสูบบ่มีหมด
โอ้ ออกบ่อคือกันบ่ครับนี่
ครับผม
ออกบ่อเองเลย
แม่น
ห้วยคือดีแท้ครับ
ถือว่าดีอยู่
โอ
ก้นสานี่ถือว่าได้ดีครับดิ
้ บรรยากาศก็ดีแฮงครับพี่น้อง <laughs> มีผลไม้หลากไม้ทุกอย่างเลยเนาะอ้ายเนาะอยู่นี่เนาะ
ครับผม ก็มีสูแนว้
โอ
อันนี้ก็ผักหวาน
โอ้ผักหวานก็มี
ผักหวานปลาครับผม
ห้วยเก็บยอดแล้วบ่ครับนี่เห็นตัด <laughs> โอ้ปลูกหลายอยู่บ่ครับอ้าย
ได้เก็บแล้วดิเก็บแล้วดิ <laughs> ได้กินแล้ว หัวก็ได้กิน ก็ปลูกหลายอยู่แต่ว่ามันก็เหลืออยู่บ่จักกี่ต้นหรอกอยู่ปุ่นทางเทิงก็เหลือนี่
อืม โอ
ปลูกปลูกพร้อมกันกั้บไข่อยู่
ครับ
น้ำท่วมบ่ตาย
น้ำท่วมบ่ตายแม่นบ่ครับนี่
ครับผม
ไฟไหม้ก็บ่ตายเนาะครับเนาะ มีแต่สิแตกยอด
<laughs> เออ
ขึ้นใหม่นะครับ
เออ
โอ้สวนเพิ่นนะครับพื้นที่สามไร่มีของกินของอยากสู่สิ่งสู่อย่างเลยครับ
แม่น
โอ้อ้อยคั้นน้ำก็มีบ่ครับอ้าย
แม่นแม่นอันนี้ อ้อยสุด
โอ้ <laughs> มื้อใดเฮ็ดงานเมื่อยๆก็มานี่ละแหล่ง
อ้อยคั้นน้ำ อืม เอ้ยนี่แหละกับพี่พี่น้องได้มากินน้ำนี่
น้ำตาลอืม
แจกจ่ายพี่น้องไปผู้ใดอยากก็มากิน
อุ้ย ขออ้ายมันคือใหญ่ดีแท้ครับอ้าย
ไง
พันธุ์หยังล่ะครับนี่
อีหยังล่ะเขาเอิ้นอีหยังล่ะ
ห้าศูนย์บ่ครับ
แม่นแม่น
โอ้มันใหญ่ปานนี้บ่ครับอ้าย
แม่น
โอ้ <laughs> เบิ่งเด้อครับพี่น้อง ตอนซ้อนแฮงครับ
ถือว่างามอยู่งามคักอยู่
โอ้ ขนาดบ่มีความรู้แม่นบ่ครับโอ้ทุเรียนก็ปลูกบ่ครับอ้ายนี่
บ่บ่บ่ ครับผม
ป๊าดคือปลูกได้งามแท้ครับอ้าย
ทุเรียนตัวนี้ สิเข้าอยู่สองปีอยู่ เดือนห้า
บ่ครับ
แม่น
โอ้เว้า
เดือนห้านี่เข้าสองปี
เว้าสู่พี่น้องเราฟังนะครับอ้ายว่าปลูกจั่งใดอ้ายคือได้ปลูกให้มันถอดยอดถอดหยังล่ะครับเขียวดีงามแท้ครับ
อันนี้นี่ปลูกกะ กะบ่มีความรู้อีหยังเนาะครับผมแค่กะเฮาก็ศึกษาใน YouTube นำเพิ่นเขาเจ้าแหน่
ครับ
ก็มาลองมาเฮ็ดเบิ่งคือตามเขาเจ้าบอกกันล่ะก็ลองมาเฮ็ดเบิ่ง
อืม ครับ
ก็รู้สึกว่ามันก็ เข้าท่าอยู่
เข้าท่าแม่นบ่ครับ
เออ อาจอาจมันสิเป็นน้ำดินก็ได้
ทุเรียนอายุสองปี เป็นดินประเภทแบบใดครับอยู่นี่ครับอ้าย
อยู่นี่มันเป็นดินก้นบ่อไหมดินก้นบ่อเฮาขุดขึ้นมา
อืมก้นบ่อก้นสระเนาะครับเนาะ
แม่น
โอ
อันนี้เขาเจ้าก็มาเบิ่งหลายคนแล้วดิเขาเจ้าก็มาถามวิธีการปลูกเฮ็ดจังไดเนี่ยก็บอกเขาเจ้าไปอยู่
้ ครับ
เออแต่ว่าดินแล้วดินเขาเจ้ากับดินเจ้าของนี่มันสิคือกันบ่แค่นั้นล่ะ
อ๋อ ครับ
อืม
แล้วเราได้เตรียมหลุมนี่ต้องใส่ฝุ่นใส่หยังอยู่บ่ครับหรือว่า
บ่บ่บ่ขั้นแรกนี่เฮาบ่ต้องใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยบ่ต้องใส่หยังจักอย่างเลยแค่เฮายกโคกขึ้น
อืม ครับ
เฮายกโคกขึ้นแล้วก็เฮาก็ปลูก ปลูกพยายามอย่าจะเอาอันตัวเบ้าเบ้าที่เบ้ามันนี่
ครับ
อย่าจะให้อย่าจะเอาดินมาถมที่แรก
อืม
ให้มันแตกยอดหรือว่าให้มันพุ่งขึ้นซะก่อน
ครับ
เฮาจังคอยเอาใส่เอาใส่อย่าเอาไปใส่หลาย
ใส่ทีละบางๆแม่นบ่ครับ
แม่นใส่ที่บางๆแม่นครับผม
ให้มันหายใจได้แม่นบ่ครับอืมทุเรียนหายใจทางรากนำเด้อครับพี่น้อง
อันนี้ก็บ่มีความรู้อีหยังดอกก็คือศึกษาในเจ้าของนำเนี่ย
อ๋อ บาดนี้เราต้องยกขึ้นในระดับคูมันนี่เราต้องยกขึ้นสูงส่ำใดครับอ้ายแล้วต้องกว้างใหญ่ส่ำใดครับ
อะกะ กะซ้ำนี่แหละเฮาก็เอาออกเรื่อยๆ
อืมประมาณ
คัน
โดยเฉลี่ย
ทุเรียนนี่ครับทุเรียนคันมันใหญ่ขึ้นเฮาก็ต้องเอาออกเรื่อยๆจนว่ามันนั่นพุ่นละทรงผมมันอยู่ดีพุ่นละ
โอ้
ตามที่เขาเจ้าเฮ็ด
นี่ในเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณอ่าสองเมตรได้เนาะครับเนาะนี่
แม่นแม่นแม่นประมาณสองเมตรครับผม
ครับผมโอ้ยเบิ่งดีครับ
ครับ
งามนะครับซ้ำนี่ถือว่างามนะครับพี่น้องปลูกจักต้นละครับอายุนี่
ก็ทั้งหมดก็ประมาณยี่สิบนี่แหละ
ยี่สิบต้น
แม่น
ว้ายสิได้มีเงินใส่ได้นี่ครับ <laughs> โอ้ยเบิ่งดีครับนี่ต้นนี่งามแห้ง
<laughs> ก็ นี่ก็ส่งสิเข้าทาอยู่แต่ว่าบัดไปข้างหน้าจักมันสิเป็นจังไดก็บ่ทัน
อ๋อ เฮาได้ตัดแต่งกิ่งอีหยังมันคือกันอยู่บ่ครับอ้าย
เฮาก็แต่งคือกันเฮาก็ตัดแต่งไปคันมันหกหลายเฮาก็ตัดดอก
อืมบาดนี้เฮาต้องปลูกในที่แจ้งหรือว่าต้องเป็นฮ่มรำไรของอ้ายนี่ปลูกที่แรกเฮาได้เฮ็ดสแลนให้บ่ครับ
บ่ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดเลยเพราะว่าเฮามีพืชพี่เลี้ยงก็คือกล้วย
กล้วย
แม่นเฮาปลูกกล้วยนำ
อืม
คือว่าปลูกกล้วยก่อนเฮาจังเอาบักทุเรียนมาลง
ครับ
แต่ว่าคันบักทุเรียนสิสูงกว่านี้กล้วยมื้อนี้เฮาก็ต้องได้เอาออก
อืม
คือว่าคันมันใหญ่แล้วเฮาก็ต้องเอาออกกล้วย
ครับ แล้วระยะห่างของอ้ายที่ปลูกนี่ครับห่างกันส่ำใดครับผมเห็นคือจังบ่ห่างกันปานใดระยะห่างเฉลี่ยเท่าใดครับ
บ่ กะ กะประมาณสี่เมตรกว่า
สี่เมตร
แม่นสี่เมตรห้าสิบ
อืมสี่เมตรห้าสิบ
อืม
ปลูกที่ๆไว้ก็บ่ผิดแม่นบ่ครับอ้าย
ก็บ่บ่บ่ผิด
ให้เขาผสมเกสรกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้เฮ็ดดีแฮงครับพี่น้อง กล้วยเพิ่นก็มีแต่เคียงงามๆตรงๆโอ้ไปปลูกให้บ่าวสลามแม่นะครับ
อ่า
<laughs> คือ
<laughs> อัน
เฮ็ดดีแฮงแท้
อันนี้นี่ อันนี้ปลายใหม่จังซี่นี่บ่ต้องไปตกใจเพราะว่า
เอ้าเป็นหยังครับมันเป็น
อันนี้คือมันคือมันถือลม
ถือลม
แม่นช่วงลมแห้งๆ
อ๋อ ลัก
ช่วงฝนตกช่วงนึงหั่นเพราะว่าช่วงนี้มัน บ่มีที่กำบัง เพราะว่านี่ลมมาตี
ช่วงอากาศเปลี่ยนแม่นบ่ครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
แม่น มันก็เลยเป็นลักษณะแบบใบแหมปลาจังซี่เพราะว่าลมตีบ่บ่บ่เกี่ยว
บ่ได้เกี่ยวกับเชื้อราแม่นบ่ครับ
ก็คือเฮาบ่ต้องไปตกใจเดี๋ยวมันก็
อ๋อ
ปรับสภาพของมันเอง
อ๋อมันกำลังสิปรับสภาพ
แม่นอืม
แล้วเขาบอกว่าทุเรียนมันเป็นเชื้อรานี่เป็นง่ายแล้วก็อ่อนแอนี่มันแม่นอีหลีบ่ครับเฮ็ดยากอีหลีบ่
แม่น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 คักเลยสุดยอดเลย
ปราบเซียนเลยแม่นบ่ครับ
แม่นปราบเซียนเลยผู้ใดว่าดีก็เก่งๆก็เอาละบักทุเรียนนี่อืม
อืม
บ่ว่าเจ้าสิฝีมือมาแต่ไสล่ะการปลูกบักทุเรียนนี่
ครับ
เออคันเฮาดูแลบ่ดีกับบ่ฮู้จัก วิธีการรักษานี่โอ้ย บ่ต้องนั่นเลยบ่ได้
อืม ครับ แต่ว่าอ้ายนี่ก็มือใหม่
อืม
บ่มีความรู้แต่ว่าก็สุดยอดแฮง <laughs> อ๋อตายคือกันบ่ครับนี่
เออมือใหม่นี่ก็ มือใหม่นี่ก็ตายไปหลายต้นคือกันเด้อ ครับผม
โอ
เอาแต่เอามาปลูกนี่ก็
้
สิแปรร้อยนะ
แม่นบ่ครับ
แม่นครับแม่นเกือบ
ก็ตายคือกันแม่นบ่ครับ
เต้ยตายตายบ่หน่อย
เฮาลงทีเดียว เลยบ่ครับทุเรียนนี่
บ่ดิ
เอามาลองก่อนแม่นบ่ครับ
เอามาล่องก่อนที่แรกเอามาล่องก่อนประมาณสิบกว่าต้น
อืมมันคือบ่ครับมันทรงคือบ่
กะ ปีแรกนี่บ่ได้ผล บ่ได้ผลเลย
บ่ได้ผลจักต้นเลยบ่ครับ
แม่น
เอาคือบ่ล้มเลิกความตั้งใจครับเป็นจังได
เพราะว่ามันมักไหมเออเออมันมัก
มันมัก
เนี่ย
มักกินหรือว่ามักปลูกครับ
คนก็มักกินพร้อมและมักปลูกพร้อมอยากทดลองพร้อม
อืม ครับ
ว่ามันเป็นอย่างมันคือที่ปลูกบ่ได้อันนี้เออ
มันคือสิยากแข้งแท้บ่ติครับ
มันคือสิยากแห้งแท้ก็เลยเอามาลอง ปีแรกนี่เรียบร้อยหมดเลย
อืม
เออแล้วปีที่สองบ่ยอมแพ้เอามาใหม่อีก
ครับ
ปีที่สองนี่สั่งมาประมาณจักต้นวะสิบสามต้น
โอ
สิบสามต้นบัดนี้มาปลูกบัดนี้บัดนี้อ่ะบักไงเลยเด้บัดนี้โพดุลมาที่บัดนี้
้ โอ
เอาโพดุลมาดิ
้ เสร็จอีกบ่ครับ
เหลือสามต้นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นมันเหลือ
โอ้เหลือสามต้น โอ้ย เบิ่งดีครับพี่น้อง
เออ
ตอนสอนแหงตัวนี้เราเอามาสามปลูกใหม่บ่ครับนี่
เออ แมนแมนตัวนี้เอามาสามปลูกไหม ช่อมันตาย
อ๋อ แล้วผมเห็นระบบน้ำนี่เราเฮ็ดเป็นระบบน้ำจั่งใดครับอ้าย
อันนี้เป็นระบบน้ำสปริงเกอร์หัวหน่อย ขันมันต้นใหญ่แล้วเขาก็ต้องได้เปลี่ยน
อืม ครับ
เขาต้องได้เปลี่ยน ที่เป็นบัดเนี่ยนะขันมันต้นใหญ่แล้วเขาสิเอาแบบหัวเวียงมาใส่ขันมันต้นใหญ่แล้ว
อ๋อตัวนี้เราเอาเฮ็ดไปพลางๆซะก่อนเนาะครับเนาะ
เอ็ดไปพังๆซะก่อน บอกง่ายๆก็คือล่อทุน
อ๋อ รอทุน
<laughs> ล่อทุนล่อทุน
โอ้ยเบิ่งดีครับ ถือว่า
<laughs>
ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยครับนี่
อ้าว
ดีแฮงสวนเพิ่นก็สะอาดสะอ้านงามแฮงรอบข้างนี่ก็จะเป็นพวกผักกินได้นำเนาะอ้ายเนาะ
ครับมีผักลำผักชะอมผักขาเฮ้า
ชะ อืมชะอมก็มีครับพู้นครับ กล้วยเคี่ยนั่น
ปลูกเป็น เออกันรั่ว
โอ้ย จะแม่นใหญ่ <laughs>
<laughs>
โอ้ย ก็แฮงแต่บัดนี้กล้วยที่เราสั่งมาห้าต้นนี่ก็มาขยายเอาเองนี่บ่ครับอ้าย
แมนมาขยาย
โอ
สั่งมาที่แรกนั่นกล้วยน้ำว่าปากช่องหาศูนย์ก็สั่งมาหานอแล้วก็กล้วยไข่กล้วยไข่กำแพงเพชรนี่ก็สั่งมาหานอ
้ ครับ
กล้วยหอมทองนี่ก็หานอคือกันอย่างละหานือ
อ มอย่างละห้าเนาะครับเนาะ
แมน บัดนี้ก็เลยมาขยาย
บาด ครับ
ขยายออก ขยายออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆ
โอ้ อืมก็
ก็คิดว่าที่ขยายต่อไปอีกอยู่
ก็หลายเองมัน เต็มพื้นที่สามไร่เลยนะครับเนาะกล้วยไข่เพิ่นก็เป็นตอนซ้อนนะครับนี่
แมน ครับผม
กำลังงามๆเลยครับ
กล้วยไข่นี่ก็ได้เต้าละกล้วยไข่ก็ได้ตั้งแต่ปลูกมานี่ก็ตัดไปหลายเครือแล้ว
อืม ครับ โอ้ <laughs> กล้วยเตี้ยก็มีครับพี่น้อง
อันนี้กล้วยเตี้ยอันนี้พันพันพระเทพ
พันธุ์ประเทศเบิ่งดีครับ
อันนี้อันนี้พันพระเทพกล้วย
หน่วยไหมมาโพดมาโพดแห้งแต่ โอ้ตัวนี้พันธุ์หยังล่ะครับนี่
อันนี้ก็ อันไหน
นี่แหละครับ
สมโอสมโอทับทิมสยาม
สม โถโอ้ยสมโอก็มี
ไอ้ แมนอันนี้สมโอ
โอ้ หลายอย่างหลายแนวแห้งครับพี่น้อง โอ้แล้วต้นนี้นะครับไอ้
นี่ละต้นที่มันเหลือจากโพดุล
ต้น โอ้จักปีครับนี่
ที่เขาสี่ปีแล้ว
สีเขาสี่ปี
อีกอีกเดือนอีกเดือนหนึ่ง
ปาดมันสิออกหน่วยเลยเด้อครับไอ้นี่
อีกเดือนหนึ่งนี่เขาสี่ปี ออกดอกแล้วดิ
ออกดอกแล้วบ่ครับนี่
ปีนี้ออกดอกแล้วแต่ว่าหึงบ่เอาไว้
เอาเฮาเฮ็ดจังไดครับเด็ดออกบ่ครับ
เอาเด็ดดอกเลย
โอ้
ที่แรกก็ว่าสิคือสิจงไว้บ่หนอสิจงร่องเบิ่งบ่
ครับ
ก็เลยว่าบ่จงดอกเว้ย
อ
ก็เลยื
ม
ก็เลยเอาลีออกทิ่มซะ
โอ้ย ออกดอกแล้วพี่น้อง
เออ
โอ้
ก็เพิ่นว่าเพิ่นว่ามันออกดอกปีแรกเพิ่นว่าบ่ให้เอาว่าซั่นก็เลยบ่เอาไว้เลย
ครับ
แต่ว่าถึงออกมาช่อเดียวอย่างนี้
อ๋อ แสดงว่าปีหน้าเขาก็อาจสิพร้อมกว่านี้เนาะครับอ้ายเนาะ
ก็บ่บ่บ่แน่คือกัน
โอ้เบิ่งดิครับพริกไทยเพิ่นก็แซมไว้ทุกหม่อง โอ้ยพริกไทยนี่ก็อยู่นำต้นนั้นเพกาไปเลยบ่ครับนี่
ครับผม
บักลินฝ่านะครับโอ้ดีคือกันครับพี่น้องบ่ต้องเฮ็ดข้างยากเนาะอ้ายเนาะ
บ่ต้องเฮ็ดข้างยาก
โอ้ถ้าใหญ่
สูตรทดลองสูตรทดลอง
ขึ้นมาเฮาก็ใช้เป็นระบบสปริงเกอร์แบบนี้
นี่นี่อีกต้นหนึ่งต้นนี้ที่แรกว่ามันสิตาย
ครับ
ก็ลองรักษามันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันก็เลยสิแตกยอดขึ้นมาก็เลยว่าสิดีกับพร้อมกันนี่กับต้นนั้นเนี่ย
อืม ครับกำลังฟื้นเนาะครับอ้ายเนาะ
แม่น แต่ว่า
โอ้
ต้นอยู่หันสงสัยคือสิบ่รอดดอกเพราะว่ามันน้ำท่วมมันพร้อมกันนี่ย่างสามต้นนี่นี่
โอ้เฮาเฮ็ดเป็นคูสูงบัดนี้น้ำก็มาท่วมเรือนบ่ครับอ้าย
โอ้ปีโพดุลมันมามันบ่มาธรรมดาดิให้ว่านี่โพดสูงๆนี่ลวดหมดนี่ผู้สานี่
โอ้
ลวดออกหมดเลยปลาที่ปล่อยไว้ก็ไปน้ำน้ำหมดเลยปีแรกบ่เหลือ
อืม สร้างความเสียหายเนาะครับเนาะพายุเข้านี่โอ้ยเบิ่งดิครับเป็นตาออนซอนแห่งสวนเพิ่นงามแฮงเลยครับพี่น้องมีหลากหลายอย่าง
ครับผม นี่ก็ต้นนี้ก็สิเขาสิเขาสองปีคือกัน
มักทุเรียน <laughs> ครับโอ้
เขาสองปีคือกัน
ของกินหมากไม้หมากหยังก็บ่อึดเนาะครับบักซีดานั่นพันธุ์หยังครับอ้าย
กะ พ่อได้กินอันนี้กิมจูครับ
กิมจูก็มีเบิ่งดิครับพี่น้องบ่ต้องไปตลาดแล้วนะครับอ้ายนี่
แมน บ่ต้องไปตลาดซ้ำสิอยู่สิกินนี่มี
โอ้
ได้กินครับผมอันนี้ก็
ตาออนซอนนำเพิ่น
ต้นนี้หัวก็ปลูกได้สองปี
อ
สองปีนี่แหืละนี่
มได้กินแต่ปีแรกเลยแม่นบ่ครับนี่
ได้กินตั้งปีแรกเลย
โอ้ยคัก
แต่ก็คือว่าที่ตอนที่ตอนขยายออกไปอีกอยู่
ๆโอ้เฮ็ดแบบต้นทุนน้อยแต่อาศัยความขยันแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ขยายพันธุ์เอง
แมน ครับผม
โอ้
อันนี้เฮาลงทุนหน่อยๆแต่ว่าเฮาพยายามขยายออกไปเรื่อยๆเฮาขยายออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆที่แรกมันก็เฮาก็บ่มีหลายดอก
ครับ ครับ ครับ
ก็แค่นอกล้วยเฮาแค่มีหานอแค่นั้น
อืม
เฮาก็ขยายออกจากหานอออกมาก็เป็นสิบเป็นเศร้าเป็นไปเรื่อยๆ
ครับ บ้านกกกล้วยนี่มันนั่นมีปัญหาเรื่องโรคเรื่องตายพ่ายบ่ครับอ้าย
บ่
บ่มีบ่ครับ
บ่มี บ่มี
โอ้ดีแฮงครับพี่น้อง
เพราะว่ารักษาดี
รักษาดีรักษาจั่งใดครับอ้าย
อันเฮาเวลาเฮาตัดเครือมันออกแล้วเฮาต้องเอาอันขี้เถ้าโผ
โอ้ต้องใส่ขี้เถ้าโพะบ่ครับ
โอ้ลืมบอกบ่าวฉลามอยู่ช่วงที่เฮ็ดไว้อยู่หั่นมันก็มีตัวอย่างอยู่ดิแก้ปัญหาโรคตายไพ่
มีหยังครับ โอ้เดี๋ยวบ่าวสลามสิมาสัมภาษณ์อีกรอบนึงครับ
ครับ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 
<laughs> เป็นความรู้นะครับพี่น้อง
เออ ครับ
อืมแต่ว่ามีวิธีแก้แม่นบ่ครับ
มีมี
สำหรับกล้วยตายพ่ายสิบ่ตายเลยแม่นบ่ครับอ้าย
มันก็ป้องกันได้อยู่ถึงบ่กลับร้อยแต่กลับคือ
อ๋อป้อง ในระดับหนึ่งเลย
ในระดับหนึ่ง
อุ้ยเบิ่งดิครับพี่น้องเขียวงามดีแฮงเนาะครับเนาะ
อันนี้ก็มีคามีกล้วยนี่ก็คือกล้วยกล้วยหอม
อืม
กล้วยหอมทอง
บ้านนี้อ้ายเฮ็ดผู้เดียวอยู่นี่ใช้ระบบเป็นอ่าสปริงเกอร์เนาะครับเนาะมินิเนาะครับ
แมนเป็นสปริงเกอร์มินิน้อย
หดมือละจักเทื่อครับอ้าย
กะบ้ามือหด
บามือหดเอา
แมน
เอาบ่ได้หดคู่มือบ่ครับนี่
บ่บ่ไม่ได้หดซุมือเข้ากับเบิ่งดินเฮานำคันคือมันซุ่มเฮาก็บ่ต้องหดคือมันแห้งเฮาก็ต้องหด
โอ้ ครับ อ๋อ ก็เบิ่ง
ครับผม
ความเหมาะสมเนาะครับเนาะ
อ่ะเอาไปทางผีบ่เฮา
ครับ
อ่ะ
โอ้ สวยงามแฮงเลยครับพี่น้อง
ทางนี้ก็เป็นบ่อปลาซึ่งเลี้ยงเป็ดไว้ถ้ากินไข่
โอ้ฝั่งทางนี้เป็นบ่อบ่อปลา
ครับผม
โอ้เลี้ยงปลาหยังครับอยู่นี่ครับ
แถวๆนี้ก็เรียกบ่อนี่ก็มีปลานิ่นปลาตะปลาตะเพียนบ่มีมีปลานิ่นปลา
อ๋อ
ปลาอันไหนล่ะปลาใน
ปลานิ่นปลาใน
เออปลา
เป็ดก็เลี้ยงไว้นำกัน
ปลานิ่นทอง
มันลึกปานใดล่ะครับอ้ายอยู่นี่
โอ้ยบ่เลิกดิ
เฮาเฮ็ดเองบ่ครับบ่อนี่
แค่เกตเอาเกตเอารถอีสมหน่อยเขาเกตขึ้นซื่อๆตี
อืมเอารถแทรกเตอร์ดันออกดันออก
แมน ก็คือตีขึ้นเป็นนั่นซื่อๆก็เริ่มเฮ็ดปีไก่นี่ละ
อืม ครับ โอ้ก็มีเป็นแหล่งอาหารอีกจุดหนึ่งเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับครับผม
โอ้เป็ดออกไข่มื้อละจักหน่วยครับนี่
บ้านใคร
โอ้เป็ดแม่สาวบ่ครับอ้าย
แมนแม่สาวเพิ่งเอามาเลี้ยง
อื ม โอ้เฮ็ดดีแฮงครับ
แต่ว่าก็ใกล้แล้วล่ะคิดว่า
ครับ อยู่แบบ ร่มรื่นนะครับพี่น้อง โอ้บ้านนี้มีอีกโซนหนึ่งแม่นบ่ครับอ้าย
ครับผมมีอีกโซนหนึ่ง
โอ้พื้นที่สามไร่ครับมีทุกอย่างนะครับ บ่ต้องไปตลาด
อันนี้ก็มะม่วงกำลังเอามา
โอ้
กำลังเอามาปลูก
คือปลูกคือใส่แซมให้บ่ให้ว่างแล้วเนาะครับอ้ายเนาะไม้ป่าก็มีครับพี่น้อง
อันนี้ก็ไม้พะยุง อันนี้
โอ้โห
บักขาม
บักขามหวานบ่ครับ
อันนี้เพิ่นเอามาแจกดอกเพิ่นเอามาแจกก็เลย
อืม
ก็เลยเอามาปลูกไว้
บักหมอกบักม่วงโอ้มีทุกอย่างเลย
ครับผม
แล้วพื้นที่ทั้งเบิดนี่มันมี จักไร่ครับทั้งเบิดเลย
ทั้งหมดอีหลีนี่ทั้งร่วมทั้งห้องน้องห้องนั่นน้ำแน่พื้นที่ที่นี่นี่มันสิมีอยู่สิบเอ็ดไร่
สิบเอ็ดไร่
แมน
อืม
สิบเอ็ดไร่นี่ก็คือมาแบ่งเป็นโซนกันออกก็ได้ผู้ละสามไร่เศษๆนี่ละ
ครับ สามไร่เศษๆเนาะครับเนาะ
แม่นมันสามคน
อ๋อเบิ่งดีครับ
แบ่งกัน พี่น้อง
ถนนทางยางนะครับเต็มไปด้วยของกินมากมาย <laughs> บักพริกบักเขือ
ครับผม
อุ้ย
อันนี้ก็บันนี้บักย่อมชิดเดี๋ยวมาปลูกไว้
โอ้บักยมชิดก็มี
ครับผม
ห้อยสิเอาให้มีทุกอย่างเลยเนาะครับอ้ายเนาะ ตลาดนี่
<laughs> ก็คิดว่า
อืม
คิดว่าจังสั่นละ อันมื้อนี้ก็ส่ว้นทุเรียนก็มีอยู่สี่ต้นแถวๆนี่น้ำคู่
โอ ครับ เอามาทดลองเบิ่งน้ำคู่นะครับเนาะคู่กันแท้
ทดลองมือน้ำคู่ว่ามันสิเป็นจังได
โอ้แต่ว่าก็ แตกยอดดีเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับผม อันนี้ก็แซมไปนั่นกับน้ำมีบักนาวน้ำ
โอ้ขนาด บักนาวพันธุ์หยังครับอ้าย
อันนี้ ไรเม็ด
ไหลเมล็ด
เออไรเมล็ดนี่พันธุ์นี่ไรเมล็ด
โอ้ เขือพ่วงบักอันนี้ก็มีครับชะอมนี่ปลูกหลายเนาะครับเนาะเต็มเป็นรั้วเต็มไปเบิดเลย
ครับครับ เออ
ยอดไปใส่เบิดครับยอดมันนี่
ตัดตัดซุมือไหม
โอ้ตัดไปใส่ครับ
ตัดส่งตลาดครับผม
เอ้า มีรายได้หรือบ่ครับอยู่ในนี่นี่
เอารายได้ดิรายได้ตัดตลอดปี
โอ้ตลอดปีเลย
เขาจะอมนี่คือตลอดปีเลย
อืมบ่พอเลยแม่นบ่ครับ
แมน
บ่คู่กัน
บ่คู่กันพิแต่ว่ามีหน่อยโพด
ป๊าด <laughs> มีหน่อยโพดเนาะครับ
ครับผม
อืมบรรยากาศดีแฮงครับพี่น้อง
อันนี้ก็บอกหุ้งรุ่นรุ่นละไหม
ฟังเสียงนกกำลังเขาหั่งนะครับ โอ้ของกินของอยากมีเบิดเลย
ครับผม
ระบบน้ำอ้ายใส่นี่จะใส่เป็นแบบน้ำบาดาลหรือว่าน้ำเป็นน้ำสระบ่ครับ
ใส่น้ำสะ
แล้วใส่ปั๊มจักแรงครับหรือใส่จังไดครับอ้าย
ใส่ปั๊มโล่เฮาลากเอารถไถลากเอา
โอ้อยู่นี่บ่มีไฟฟ้าเนาะครับเนาะ
ครับผม บ่บ่บ่มีไฟฟ้าครับ โซนนี้ก็เป็นผักปลูกใหม่
อืม ผักปลูกไม้โอ้พืชผักสวนครัวบ่ครับทางนี้บัดนี้
ครับผม ครับ อันนี้ก็ปลูกใหม่บ่ทัน้ได้บ่ทันได้นั่นบ่ทันได้งาม
โอ
พึ่ง
อืมเฮาลงหยังครับนี่เว้าสู่พี่น้องเราฟังหนะครับ
ช่วง อันนี้มีสะระแหน่สะระแหน่ทั้งแถวน้อยนี่ก็มีบักพริกมีบักแข้ง
ครับ
ก็มีซี่หอมมีสลัด แจมกันไปล่ะครับ
โอ้ <laughs> โอ้คือมาขยันแฮงแท้ครับ
ตะกี้โซนนี้นี่คือโซนปลูกหอม
ปลูกหอมบ่ครับหอมหยังครับอ้าย
แมน ปลูกหอมหอมแดงเฮานี่แหละ บัดนี้ก็เอาหอมออกไปแล้ว
อืม
เอาหอมออกไปแล้วก็คือเอาผักหมู่นี้มาลงมานี่
ครับผมเอาเป็นผักระยะสั้นเก็บได้ทั้งปีเนาะครับเนาะ
แมนเป็นผักระยะสั้น
โอ้บนคันคูนั่นก็จะเป็นพวก
มี
อ่ากล้วยแล้วก็
มีกล้วย
ผสมผสานคือกันเนาะครับอ้าย
เป็นผสมผสานที่กัน
โอ้ย แน่นอนอีหลีครับ
ทางพุ่นก็เป็น แดกคู่แดนกับเป็นผักชะอมคือเก่า
โอ้ชะอมนี่ปลูกนี่จำได้บ่ครับว่าปลูกจักต้นครับชะอมนี่
โอ้นับบ่ได้เลย
โอ้หลายร้อยเลย
หลายอยู่ ครับผม
ครับอืม
อนาคตข้างหน้าก็คิดว่าตรงที่ตรงนี้นี่ก็คิดว่าสิถม คันบ่ถมก็สิขุดเป็นบ่อ
โอ้ ครับ
ขุดเป็นบ่อก็สิเอาดินเข้ามาใส่ทางนี้เอาดินมาใส่ทางนี้ก็รอบข้างก็สิปลูกพืช
ครับ มีแนว
ผสมผสานกันคือเก่า
อ่ามีแนวโครงการไว้แล้ว
มีแนวโครงการไว้แล้วครับผม
เพราะว่ามี มีผลตอบรับดีแฮงเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
ประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับในระดับหนึ่งเลย อ่า อ้ายครับ อ้ายครับแล้วสุดท้ายนะครับอ่าเว้าสู่พี่น้องเราฟังอีกนะครับว่าเป็นจั่งใดครับมาเฮ็ดผสมผสานแล้วพื้นที่เราก็บ่หลายแล้วก็มาแฮ่งมาเฮ็ดผสมผสานเหลือพื้นที่เฮ็ดนานี่น้อยกว่าเก่าแล้วความรู้สึกอ้ายตอนนี้เป็นจั่งใดครับ
ครับ ก็รู้สึกว่าดีดีล่ะที่ที่เฮาได้มาเฮ็ดอยู่จุดนี้ได้ก็ถือว่าเฮาดี
ดีบ่ครับ อืม
กันถ้าเฮาสิมาเฮ็ดแต่ไร่แต่นาอยู่นี่แล้วเฮาบ่มีพืชเสริมนี่ จังไดก็อยู่บ่รอดดอก
ครับ
แม่น คือเฮาต้อง ผลักเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆหรือว่าหันเฮ็ดนาแล้วเฮาก็ต้องมีพืชเสริมอีก
ครับ
กันเฮามีหม่องยืนยูนแล้วคือปลูกกล้วยปลูกหยังซี่แหละคันมีโน่นมีโพนจังซี่แล้ว
อืม ครับ
เฮาก็บ่ได้เฮ็ดดู
ครับ
ก็คือเฮาเฮ็ดทีเดียวจังซี่ก็เฮาก็ดูแลรักษาไป
ครับ
คันผู้ใดคิดว่าอยากเฮ็ดนี่ เริ่มต้นไม่นี่เอาเลยบ่ต้องไปรอดอกคันผู้สิเฮ็ดนี่
อืม เอาล่ะสำหรับผู้อยากเริ่มต้นนี่ว่าทุนน้อยนี่อ้ายมีแนวทางให้บ่ครับ
มีแนวทาง
เป็นจั่งใดครับ
คือผู้สำหรับต้นทุนหน่อยนี่บ่จำเป็นสิได้ไป อิหยังหลายดอกคือเฮาต้องขั้นแรกนี่เฮาต้องเอาพืช ที่ปลูกระยะยาวซะก่อน
อืม
อาทิเช่นกล้วยไปจังซี่
ครับ
คันมีกล้วยแล้วเฮาก็เอาพืชอันใดระยะสั้นหรือว่าพวกบักพริกบักเขือเฮาเนี่ยปลูกแซมกันไป
อา ก็คือเฮ็ดให้มันมีการลดรายจ่ายในตัวเนาะครับอ้ายเนาะ
แมน กันคือเฮาปลูกกล้วยแล้วล่องเคิงเฮาก็เอาบักพริกมาใส่บักเขือ
ครับ
บักแข้ง บัดนี้ทอทอบักทอกล้วยเฮาสิเป็นเครือ
อืม
เฮาก็ได้เก็บบักพริกบักแข้งแล้ว
ครับ
นั่นล่ะ
เผลอๆได้เก็บขายพร้อมเนาะอ้ายเนาะ
แมนได้ขายได้กินพร้อม
โอ้ บัดนี้อ้ายเฮ็ดอยู่นี่ในพื้นที่นี่ฝุ่นปุ๋ยอ้ายใช้เป็นแบบใดครับใช้ยา
อันนี้ก็คือ
ฉีดยาฉีดหยังอยู่บ่ครับ
กะยาก็ได้ใส่แหน่
ครับ
ใส่เป็นบางครั้งประเภทยา
อืม ครับ
กันสิบ่ใส่เลยก็บ่ได้คือว่าล่ะเนาะ
ครับ
อืมก็เฮาต้องได้ใส่เป็นบางครั้งบางคราวส่วนมาก
บัดฝุ่นปุ๋ยเด้ครับใช้เป็นแบบใดครับอ้าย
อัน ฝุ่นนี่ก็คือเฮาก็ใส่ฝุ่นขี้ไก่
อืม
ฝุ่นขี้ไก่ปุ๋ยก็เฮาก็ใส่ปุ๋ยตามท้องตลาดเฮานั่นล่ะ
ครับ
เลือกใส่เอาอันใดมันดีบ่ดีเฮาก็เลือกเอาเลย
อ๋อ ครับ
มันมีหลายอยู่
ยังเป็นอินทรีย์เคมีอยู่เนาะครับเนาะ
แม่น
อ่า บัดนี้รายได้เป็นจั่งใดครับอ้าย
อันรายได้นี่ก็มาเรื่อยๆอยู่
ครับ
ถามว่าได้หลายบ่มันก็บ่หลาย
ครับ
แต่ว่าก็ได้ไปเรื่อยๆก็มือได้มือบ่ได้
อืม ครับ
ส่วนมากมันก็สิมีมือได้ละหลายกว่ามือบ่ได้
อืม
ครับผม
โดยเฉลี่ยแม่นบ่ครับ
ครับโดยเฉลี่ยแล้วนะก็คือ
จับเงินเก็บทุกมื้อเลยเว้าง่ายง่าย
แม่น เฉลี่ยแล้วนี่กันอยู่ระยะเดียวนี้นี่ก็สิตกอยู่ละประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยนี่แหละ
ต่อมื้อบ่ครับ
แม่นครับผม
ป๊าด อยู่บ้านเราคือถือว่าดีเนาะครับเนาะ เฮ็ดงานบ่บ่ถึงกับเบิดมื้อจ้อย
เอ้า บ่คืออยากเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดคืออยากนอนก็นอนโอ้ยสำบายเออสำบายคัก
เอาเวลามาเก็บขายครับผม อ่า แล้วสุดท้ายนะครับเว้าสู่พี่น้องฟังอีกแหน่เป็นจั่งใดครับ มีความสุขบ่ครับซุมื้อนี้
โอ้สุดยอดเลย
สุดยอด
มันบ่มีความสุขอีหยังเท่าเฮาสิมาเฮ็ดจังซี่ดอก
ครับ
เออเฮ็ดของเฮาเอง
สิ่งที่เรารักเนาะครับเนาะ
แม่นเฮ็ดของเฮาเองอยู่เองเฮาอยากเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดเฮาอยากนอนก็นอนสำบาย
อืม ครับ
แล้วก็มีความสุขอีกซ้ำ
โอ
แล้วก็มีอยู่มีกินบ่อึดบ่อยากเพิ่นมีหยังกินเฮาก็มีคือกัน
้ ครับ
นี่ล่ะดีหม่องนี้ล่ะครับผม
อืม ครับ จักหน่อยทุเรียนออกนี่ก็เป็น อ่า <laughs>
<laughs>
เจ้าแรกแล้วครับนี่
เออ
อืม สิมีเงินก้อนใช้นะครับพี่น้องอืม
อ่า เออ ลองไปเบิ่งลองไปเบิ่งว่ามันสิได้ผลหรือบ่ได้ผล
ครับ อ่า ต้องลองเบิ่งเนาะครับบ่ลองบ่รู้นะครับ
เออลองเบิ่งคันได้ผลนี่ก็ถือว่าโอ้มันก็ตำบลแค้นใหญ่นี่ก็สิมีผู้เดียวนี่ล่ะติ
ครับผม
<laughs> ครับผม
อ่าดีแรงนะครับพี่น้อง
เออดีแฮงครับ
ผู้ใดอยากมาเบิ่งงานหรือบ่อยาก อ่า มาโทรสอบถามหรือบ่ขอคำแนะนำนี่ก็ได้อยู่บ่ครับอ้าย
ได้ได้ได้มาเลยครับ
อืมครับ
อยากมาก็มาเลยอยากโทรก็มีครับเบอร์โทรให้
อ่า หรือ ครับ หรือบ่ผู้ใดนะครับอยากเข้าไปเบิ่งนะครับ เพิ่นก็มีช่องคือกันนะครับ เป็นช่อง YouTube นะครับชื่อช่องหยังก่อครับอ้าย
ครับ สุดใจศรีราชเล่าล่ะซ่องก็ได้ครับผม
ครับผมอืม
เฟซกะเกษตรสุดใจศรีราชเล่า
อ่า ครับ อ่า อย่าลืมไปให้กำลังใจแล้วก็ติดตามอ้ายเพิ่นนำเด้อครับเด้อเฮ็ดดีแรงครับสิได้เกาะติดการทำงานของเพิ่นนำนะครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่แล้วก็อยากคอมเมนต์หยังก็ไปคอมเมนต์เพิ่นได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวสลามขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม และสุดท้ายขอบคุณอ้ายอีกทีหนึงครับผมโอ้เฮ็ดดีแฮงครับเดี๋ยวบ่าวสลามสิเอาไปเป็นตัวอย่างเลยคือกันนะครับพี่น้อง
สวัสดีครับ <laughs> ครับผม
พ้อกันคลิปหน้าครับผม